สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวที่อยู่เหนือกาลเวลา เหนือเหตุผล และมักจะตั้งคำถามในใจเราเสมอว่า สิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยสงสัย ใครรู้ หรือแม้กระทั่งเคยมีประสบการณ์บางอย่างที่ยากจะอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเข้าไปในโลกของผู้ที่ได้รับการขนานนามว่า สื่อกลางระหว่างโลกคนเป็นกับโลกวิญญาณ โลกของคนทรงครับ คำว่าคนทรงนั้นในแต่ละวัฒนธรรมอาจมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป แต่แก่นแท้ของพวกเขายังคงเหมือนเดิม นั่นคือการเป็นสะพาน เป็นช่องทางเชื่อมต่อระหว่างมิติที่เราอยู่อาศัย กับมิติแห่งวิญญาณ โลกที่เรามองไม่เห็น สื่อกลางที่ว่านี้คืออะไรกันแน่ มันคือพลังงานพิเศษที่คนบางคนมีติดตัวมาตั้งแต่เกิด หรือเป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนได้ หรือเป็นเพียงแค่ความเชื่อ ความศรัทธาที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อเติมเต็มความต้องการบางอย่างในจิตใจกันแน่ ในสังคมไทยของเราคำว่าคนทรงนั้นเป็นสิ่งที่คุ้นเคย และเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตมาอย่างยาวนาน เราอาจเคยได้ยินเรื่องราวของร่างทรงที่ประทับทรงด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเจ้า หรือแม้กระทั่งวิญญาณบรรพบุรุษ เพื่อช่วยเหลือผู้คนในการแก้ปัญหาชีวิต ทั้งเรื่องสุขภาพ การงาน ความรัก หรือแม้กระทั่งการตามหาของที่หายไป หรือการสื่อสารกับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วสำหรับบางคนแล้ว การได้พูดคุยกับวิญญาณผ่านร่างทรง เปรียบเสมือนการได้คลายปมในใจที่ค้างคา การได้บอกลาครั้งสุดท้าย หรือการได้รับคำแนะนำจากอีกภพภูมิหนึ่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังไม่อาจให้คำตอบได้อย่างสมบูรณ์ แต่สำหรับผู้ที่ศรัทธา มันคือความจริงที่สัมผัสได้ด้วยใจ ผมเคยได้ยินเรื่องราวจากคุณป้าท่านหนึ่ง ที่มาเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า เธอเพิ่งเสียลูกชายไปอย่างกระทันหันจากอุบัติเหตุ เธอไม่ทันได้บอกรัก ไม่ทันได้กล่าวลา ความเสียใจเข้ากัดกินหัวใจเธออย่างรุนแรง จนแทบไม่สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ วันหนึ่ง เพื่อนของเธอแนะนำให้ลองไปหาคนทรงที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ตอนแรกคุณป้าก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนัก เพราะไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แต่เมื่อไปถึงคนทรงท่านนั้นก็เริ่มทำพิธี จุดธูปเทียน และนั่งหลับตาไปชั่วครู่ ไม่นานนัก เสียงของคนทรงก็เปลี่ยนไป เป็นเสียงที่แหบพร่าและคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดใจ เสียงนั้นเรียกชื่อลูกชายของคุณป้า และพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่มีทางรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในวัยเด็ก คำพูดติดปากของลูกชาย หรือแม้กระทั่งความในใจที่ลูกชายเคยบ่นให้เธอฟังก่อนเสียชีวิต คุณป้าเล่าว่าวินาทีนั้นน้ำตาเธอก็ไหลออกมาอย่างไม่ขาดสาย ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เป็นความรู้สึกปลดเปลื้อง เหมือนกับว่าได้พูดคุยกับลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายจริง ๆ ลูกชายของเธอบอกว่าเขาไม่เจ็บปวดแล้ว และอยากให้แม่เข้มแข็งและใช้ชีวิตต่อไปให้มีความสุข คุณป้าบอกว่าหลังจากวันนั้นความโศกเศร้าในใจเธอค่อยๆบรรเทาลง เธอยังคงคิดถึงลูกชายเสมอ แต่ก็สามารถยอมรับการจากไปของเขาได้มากขึ้น เธอเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่ลูกชายมาสื่อสารกับเธอจริง ๆ และคนทรงท่านนั้นคือสื่อกลางที่ช่วยให้เธอได้พบกับความสงบในจิตใจอีกครั้งหนึ่ง อีกเรื่องราวหนึ่งเป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังประสบปัญหาการงานอย่างหนัก เธอรู้สึกท้อแท้และไม่รู้จะไปทางไหนดี เธอได้ยินมาว่ามีคนทรงท่านหนึ่ง มีความสามารถในการให้คำแนะนำเกี่ยวกับอนาคต เธอจึงตัดสินใจไปหาคนทรงท่านนั้น คนทรงมองหน้าเธอครู่หนึ่งแล้วก็หลับตาลง ไม่นานนักก็เริ่มเอ่ยถึงปัญหาที่เธอเผชิญอยู่ได้อย่างแม่นยำ ราวกับเป็นคนในครอบครัวที่รู้เรื่องราวทั้งหมด คนทรงบอกว่าเธอจะต้องเจออุปสรรคอีกสักระยะหนึ่ง แต่ขอให้อดทนและใช้ความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ อย่าเพิ่งท้อแท้ และยังบอกถึงลักษณะของงานที่เหมาะสมกับเธอ รวมถึงทิศทางที่ควรจะเดินไป หญิงสาวคนนั้นเล่าว่าคำแนะนำที่ได้รับนั้นไม่ได้เป็นคำตอบสำเร็จรูป ไม่ได้บอกว่าจะถูกหวยหรือจะรวยในพริบตา แต่มันคือคำแนะนำที่ช่วยเปิดมุมมอง และสร้างกำลังใจให้เธอมีแรงก้าวเดินต่อไป หลังจากนั้นเธอก็พยายามทำตามคำแนะนำอย่างค่อยเป็นค่อยไป และในที่สุดเธอก็สามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์นั้นมาได้ และพบกับเส้นทางอาชีพที่มั่นคงยิ่งขึ้น เธอเชื่อว่าพลังงานบางอย่างที่คนทรงท่านนั้นสัมผัสได้ คือการชี้ทางที่ช่วยให้เธอตัดสินใจได้ดีขึ้น ในกรณีนี้สื่อกลางอาจไม่ใช่การสื่อสารกับวิญญาณโดยตรง แต่อาจเป็นการเข้าถึงข้อมูลบางอย่างที่อยู่เหนือการรับรู้ของคนทั่วไป เป็นการหยั่งรู้ที่มาจากมิติที่ลึกซึ้งกว่า แล้วสื่อกลางเหล่านี้ทำงานอย่างไรกันแน่ นักวิทยาศาสตร์บางคนพยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ด้วยหลักจิตวิทยา บ้างก็เป็นเรื่องของจิตใต้สำนึก จิตไร้สำนึก การอ่านภาษากาย การรับรู้แบบเย็น cold reading หรือแม้กระทั่งการเป็นผู้ที่มีความสามารถพิเศษ ในการสังเกตและเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ เข้าด้วยกันอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ยังมีปรากฏการณ์มากมายที่ยากจะอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่เรารู้จักในปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่คนทรงสามารถบอกรายละเอียดเกี่ยวกับบุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว ได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ทั้งชื่อเสียงเรียงนาม วันเดือนปีเกิด สถานที่เสียชีวิต สิ่งของส่วนตัว หรือแม้กระทั่งข้อความที่วิญญาณต้องการจะสื่อสาร ซึ่งข้อมูลเหล่านี้คนทรงไม่ควรจะรับรู้ได้เลย หากไม่มีการเชื่อมต่อกับแหล่งข้อมูลบางอย่างที่อยู่เหนือการรับรู้ปกติ ในมุมมองทางจิตวิญญาณ หลายคนเชื่อว่าคนทรงคือผู้ที่มีช่องเปิดพิเศษในกาย หรือจิตใจของพวกเขา สามารถรับคลื่นพลังงาน หรือความถี่บางอย่างที่วิญญาณส่งมาให้ได้ บางคนเชื่อว่าจิตวิญญาณของคนทรงจะออกจากร่างไปชั่วคราว เพื่อให้วิญญาณดวงอื่นเข้ามาประทับ หรือบางคนก็เชื่อว่าคนทรงนั้นมีจิตสัมผัสพิเศษที่สามารถมองเห็นหรือได้ยินวิญญาณได้โดยตรง โดยไม่จำเป็นต้องเข้าทรง สื่อกลางที่ว่านี้จึงอาจเป็นได้ทั้งตัวบุคคลเอง เป็นพลังงานที่ผ่านเข้าออกตัวบุคคล หรือเป็นช่องทางพลังงานที่มองไม่เห็น ที่เชื่อมโยงระหว่างโลกทั้งสอง ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ การสื่อสารกับวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในแทบทุกวัฒนธรรมทั่วโลก ตั้งแต่หมอผีในชนเผ่าโบราณ ไปจนถึงนักบวชหรือผู้หยั่งรู้ในอารยธรรมต่างๆ พวกเขามักจะได้รับบทบาทสำคัญในฐานะผู้เชื่อมต่อกับโลกอีกมิติหนึ่ง เพื่อนำความรู้ คำแนะนำ หรือการเยียวยามาสู่ชุมชน คนเหล่านี้มักจะถูกมองว่าเป็นผู้ที่ถือครองความรู้พิเศษ มีพลังอำนาจในการเข้าถึงสิ่งที่คนทั่วไปเข้าไม่ถึง และเป็นที่พึ่งทางใจเมื่อเผชิญกับความไม่แน่นอนของชีวิตและความตาย สำหรับคำถามที่ว่าสื่อกลางระหว่างโลกคนเป็นกับโลกวิญญาณคืออะไรกันแน่ คำตอบอาจจะไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียว อาจเป็นได้หลายสิ่งพร้อมกัน หรืออาจเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของเราไปเลยก็ได้
สื่อกลางอาจเป็นคลื่นความถี่ที่ละเอียดอ่อนกว่าคลื่นที่เราจับต้องได้ด้วยอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน เป็นเหมือนคลื่นวิทยุที่เรามองไม่เห็น แต่หากมีเครื่องรับสัญญาณที่เหมาะสม ก็จะสามารถถอดรหัสและรับข้อมูลได้ คนทรงอาจเป็นเหมือนเครื่องรับสัญญาณที่ไวเป็นพิเศษ สามารถปรับจูนคลื่นพลังงานจากโลกวิญญาณ และแปลงให้เป็นข้อมูลที่สามารถเข้าใจได้ในโลกของเรา หรือสื่อกลางอาจเป็นมิติที่ซ้อนทับกัน โลกที่เราอยู่กับโลกวิญญาณอาจไม่ได้แยกจากกันโดยสิ้นเชิง แต่อาจเป็นสองมิติที่ดำรงอยู่ร่วมกันณที่เดียวกัน เพียงแต่เราไม่มีประสาทสัมผัสที่ละเอียดอ่อนพอที่จะรับรู้ได้ คนทรงอาจเป็นผู้ที่มองเห็นหรือสัมผัสมิติที่ซ้อนทับนี้ได้ชั่วคราว นอกจากนี้สื่อกลางอาจเป็นพลังงานทางจิต บางคนเชื่อว่าจิตของมนุษย์เรานั้นมีพลังอำนาจมหาศาล และสามารถเชื่อมโยงกับจิตสำนึกส่วนรวม หรือจิตจักรวาลได้ เมื่อจิตของคนทรงเข้าสู่สภาวะที่เหมาะสม เช่น การเข้าฌานหรือการเข้าภวังค์จิตของพวกเขาอาจขยายขอบเขตการรับรู้ และสามารถเข้าถึงข้อมูลจากแหล่งที่มาที่อยู่นอกเหนือขีดจำกัดของสมองปกติได้ ซึ่งแหล่งข้อมูลนี้อาจรวมถึงข้อมูลที่เกี่ยวกับวิญญาณและโลกหลังความตาย
ในสังคมปัจจุบัน แม้ว่าวิทยาศาสตร์จะก้าวหน้าไปไกล แต่เรื่องราวของคนทรงและการสื่อสารกับวิญญาณก็ยังคงอยู่ และยังคงมีผู้คนจำนวนมากที่ยังคงศรัทธาและแสวงหาคำตอบจากสื่อกลางเหล่านี้ อาจเป็นเพราะมนุษย์เรามีความต้องการพื้นฐานที่จะทำความเข้าใจในสิ่งที่ไม่รู้จัก ต้องการหาความหมายของการมีชีวิตอยู่และการตาย และต้องการความปลอบโยนเมื่อต้องเผชิญกับการสูญเสีย มีหลายกรณีที่ผู้คนไปหาคนทรง ไม่ใช่เพื่อต้องการปาฏิหาริย์แต่เพื่อต้องการเพียงแค่ความหวังกำลังใจ หรือคำยืนยัน ว่าคนที่พวกเขารักยังคงมีอยู่ แม้จะอยู่ในอีกมิติหนึ่งก็ตาม และบางครั้งการได้รับคำบอกเล่าที่ตรงกับความจริงที่พวกเขารู้เพียงคนเดียว ก็เพียงพอที่จะสร้างความเชื่อมั่น และคลายความกังวลในใจได้แล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นคุณค่าทางจิตใจที่ไม่สามารถประเมินได้ด้วยเงินทอง และเป็นเหตุผลที่ทำให้สื่อกลางเหล่านี้ยังคงมีบทบาทสำคัญในสังคมของเรา แน่นอนว่าในโลกของคนทรงก็มีทั้งผู้ที่จริงใจและผู้ที่แอบอ้าง การพิจารณาและใช้วิจารณญาณจึงเป็นสิ่งสำคัญ การที่เราเชื่อหรือไม่นั้นเป็นสิทธิส่วนบุคคล แต่การเปิดใจเรียนรู้และทำความเข้าใจในปรากฏการณ์นี้ อาจทำให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับโลกและชีวิตที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน มีเรื่องราวอีกมากมายที่สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของปรากฏการณ์นี้ ผมเคยได้ฟังเรื่องเล่าจากคนที่ทำงานในด้านจิตวิทยาและบำบัดผู้ป่วย ซึ่งบางครั้งพบว่าผู้ป่วยบางรายมีอาการที่ยากจะอธิบายได้ด้วยหลักการทางการแพทย์แผนปัจจุบัน และเมื่อลองนำหลักการทางจิตวิทยาเข้ามาช่วยในการทำความเข้าใจ กลับพบว่าอาการเหล่านั้นมีความเชื่อมโยงกับประสบการณ์ หรือความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งเร้นลับ หรือวิญญาณบางอย่าง การใช้คนทรงหรือผู้ที่มีจิตสัมผัสในการช่วยสื่อสาร หรือทำความเข้าใจต้นตอของปัญหาทำให้ผู้ป่วยบางรายอาการดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ นี่เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าโลกของจิตวิญญาณ และโลกทางกายภาพอาจมีความสัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออก และสื่อกลางเหล่านี้อาจมีบทบาทในการช่วยเยียวยาผู้คนได้ในบางสถานการณ์